แข้งขวาหวดคืนครับเข้าเต็มๆเลยฮะแต่จังหวะนี้ครับผมนี่พลิกล้มลงมาฮะจังหวะนี้ล้มลงมาแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนที่จะลุกขึ้นนี่มีเอาเข่ามาเกือบโดนหัวครับเอายกที่สองครับเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงฮะยกที่หนึ่งนี่ถือว่าเราน่าจะทำแต้มตามนะครับ เข้าหาต่อยเข้าไปครับผมสินสมุทรเหวี่ยงครับผมแล้วก็แข้งขวาเข้าไปเต็มก้านคอเลยฮะโอ้โหนาลายบั่นเสียนครับผมโอ้กรรมการยุติการชกเลยครับอืมดูฮะจังหวะเมื่อกี้เหวี่ยงซ้ายแล้วหมุนตัวออกแล้วหลังจากนั้นแข้งขวาสูงขึ้นมาครับนี่ฮะสุดสาครครับผมพี่ชายของสินสมุทรครับดูจังหวะนี้ครับเหวี่ยงซ้ายครับผมเนี่ยฮะหลบออกมาแล้วนี่ฮะแข้งขวาเข้าไปครับผมขึ้นมาเต็มเต็มก้านคอคือทางเอ่อมาโกเมตเนี่ยจะเหวี่ยงหมัดคืนมานะครับผมแต่ว่าทางสินสมุทรดึงตัวหลบแล้วก็แข้งขวาขึ้นไปเลยครับ ฮะมุมนี้บ้างครับนี่ฮะเหวี่ยงซ้ายแล้วหมุนออกมาเสร็จปุ๊บแข้งขวาเข้าไปครับกลางอากาศเลยฮะนี่ฮะหมดสติไปนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับผมสำหรับทางสินสมุทรครับโอ้ใน